สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง Hunter Hammer Channel นะครับ วันนี้เรามาเรียนทำขนมไข่ครับ ก่อนที่จะไปดูงั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Hunter ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปดูกันเลย
วันนี้อยู่กับใคร
อยู่กับน้องแพรวาครับ
วันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
วันนี้มีส่วนผสมก็คือกลิ่นวานิลาผงฟูแล้วก็อันนี้น้ำตาล อันนี้ลูกเกดอันนี้แป้งที่เราซื้อมา
แป้งเค้กเหรอ
แป้งเค้กครับ ไข่
เท่าไหร่ฮันเตอร์
100 ละ109 110 116 123
150 กรัมใช่ไหม
อืม
เลยแต่
ปู1 ช้อนชา
โอเค
ร่อนเลยครับ
ร่อนต่อร่อนต่อ
แล้วก็ร่อนต่อ
เออ
เบาๆนะลูก
โอเค
โอเคแล้ว
50 กรัม
อือฮึ
ไม่ต้อง
ไปก็ใส่ไข่ลงไป
ไข่ลงไปเลยครับเออ
ระวังเปลือก ว้าย
ขอบคุณมาก
ใส่เปลือกไม่ต้องใส่ลงไปสิลูก
ตกใจ
โอเค
ด้วย เดี๋ยวด้วย อันสุดท้ายเอามา
โอเค
ห้ามทิ้งเปลือกลงไปนะ
เกลือ โอเค
แล้วนั่นอะไรอ่ะ
หลังจากเราตีเสร็จแล้วนะคะตีได้ประมาณนึงใส่แป้ง
เฮ้ย
ใส่แป้งลงไป
ค่อยๆใส่นะค่อยๆเท
อย่าเทหมดนะฮันเตอร์มันต้องค่อยๆเทนะลูก
แล้วคน
พอ
อ่ะหนูก็คนไปครับ
เอาคน
ตะล่อมตะล่อมตะล่อม ขอบคุณการตะล่อม จ้าจ้าเอา ตะวันช่วยจับค่ะโอเค ค่ะโอเคค่ะ
อุ้ย
แป้งทำหกค่ะ
ค่ะ
อะไรต่อครับ
ล้างข้างหน้านี้ด้วย
เราทำอะไรต่อไปครับ
เราจะสอนทำอย่างนี้ครับ แล้วต้องจับถึงข้างบนจุกแบบนี้ข้างนึงแล้วก็จับตรงข้างนึงแล้วบีบจืดจืด
เฮ้ยบีบเบาๆนะฮันเตอร์มันจะแตก
จืด จืดจืด
ทำอะไรครับ
ทาให้หมดเลยนะ
ทาเนยครับ
ทาทำไมครับ
ทาให้มันไม่ติด
ทาให้หมด
หยิบขึ้นมาเลย
ใช่ เลยครับเต็มที่เลย
ใส่ลูกเกดเหรอ
3-4 อันก็ใส่
หยอดลงไปอันอื่นบ้างลูก
อ่ะเปลี่ยนอันด้วยนะครับ
ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จะเอาไปไหนครับ
วันนี้จะไปเข้าเตาอบ
จะไปเข้าเตาอบ
กี่นาทีครับ20 นาที
20 นาที
อุณหภูมิอยู่
ขอดู 20 นาทีหน่อยครับ
โอเคมาเจอกัน 20นาที
อุณหภูมิเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
170 องศา
เก้าเลยสิไปเล่นมา เล่น1 ชั่วโมง
ขนมเราเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราจะรอให้มันเย็นแล้วเราจะแคะออกมา แล้วเราจะกินกัน
ใส่หน้าไม่เป็นด้วย โอเค ระวังด้วยลูกระวังโอ้ยเสียว
เสร็จแล้วนะครับในการแคะครับ เราจะกินกันเลย
เป็นไงครับรสชาติฝีมือตัวเอง
อร่อยไหมครับ
อร่อย คลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับในคลิปทำขนมไข่ครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำก็ดูฮันเตอร์ไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปนั่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันเตอร์ทำคลิปต่อไปนะครับกดเลย ไม่ฟังครับ สอนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย